พี่น้องครับ เวลาพี่น้องได้ยินคำว่า ปฏิวัติประชาชน พี่น้องก็ มักจะเข้าใจกันว่าเป็นการลุกฮือ เป็นการที่ประชาชนไม่ยอมละ แล้วก็จะต้องลุกขึ้นมานะ ไล่ฆ่าไล่ยิงลอบสังหาร นะครับหรือว่า รวมตัวกันเสร็จแล้วก็ลุกฮือขึ้นมาประกาศปลดปล่อยเป็นเขตๆไปนะ เริ่มจากจังหวัดหนึ่งสู่อีกจังหวัดหนึ่งนะ คือภาพจำที่เรามีเนี่ยก็มักจะเป็นภาพของความรุนแรง ความบ้าคลั่ง นะ การลุกฮือแบบ ก่อการจลาจลไปเลยก็มีนะ แล้ว เมื่อประชาชนลุกขึ้นมาอย่างเงี้ยสิ่งที่ตามมาเนี่ยมันก็คือ การเจ็บตายนะล้มตายบาดเจ็บ แล้วก็โดยทั่วไปก็มักจะลงเอยด้วยการที่มีคณะรักษาความสงบเรียบร้อยนะนี่เกิดขึ้นทั่วโลกจะเป็นคล้ายๆแบบนี้ นะ แล้วก็ ทหารนะขึ้นคุม ประเทศอื่นที่ไม่มีกษัตริย์อยู่เนี่ยนะเวลามันเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยคนที่คุมสถานการณ์ก็จะเป็นทหารนะคนที่มีปืนนะ ไอ้ที่จะมีเผด็จการตัวเดิมนะที่เป็นพลเรือนอยู่นะแล้วโดนทหารล้มทหารขึ้นมาแทนก็มี นะหรือบางทีก็ ประชาชนลุกฮือขึ้นมาทหารเข้าปราบเสร็จแล้วก็เปลี่ยนผู้นำแต่ว่าก็ยังเป็นเครือญาติหรือคนที่ เป็นที่ไว้วางใจของเผด็จการนะ ตัวเดิม เพื่อจะได้มีลูกน้องตัวเองขึ้นมาคุมแล้วก็ตัวเองก็ไม่ต้องได้รับผลกรรมอะไรเงี้ย บางทีก็นะจะถึงขนาดต้องระหกระเหินไปอยู่ต่างประเทศอะไรกันก็มีนะแต่ว่าช่วง transition หรือช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ย ก็มักจะอยู่ในเกมที่เผด็จการเขาคุมเกมไว้ได้ ประชาชนเองเมื่อลุกขึ้นมาแล้วเนี่ย อาจจะไล่เผด็จการคนหนึ่งไปได้นะ แต่ว่า กรอบกติกาและตัวเล่นก็ยังเป็นแบบเดิมประชาชนก็ยังเป็นเขาเรียกว่าเป็นเบี้ยอยู่บนกระดานเหมือนเดิม สิ่งเหล่านี้มันจึงเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ยั่งยืน นะครับ บทเรียนที่ เราได้จากเรื่องที่ผมเล่าคร่าวๆเนี่ย มีแล้ว การรวมตัวกันของประชาชนจำนวนแม้จะมากจนสามารถขับไล่เผด็จการได้เนี่ย แต่ถ้าสมมติเราลุกฮือกันแบบที่ใช้ความรุนแรงเผชิญหน้า บาดเจ็บล้มตายเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้ คำถามคือแล้วเราจะบาดเจ็บล้มตาย แล้วมันคุ้มไหม นั่นหนึ่งนะ สองคือเลี่ยงการบาดเจ็บล้มตายแล้วนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงใหญ่ได้ไหม คำถามนี้สำคัญ คำตอบจริงๆเนี่ยเราต้องบอกว่ามันเป็นไปได้ แต่เงื่อนไขมันคืออะไรใช่ไหม ทีนี้ ในเรื่องเงื่อนไขเนี่ย นะการใช้ความรุนแรงนำหน้าเนี่ยเราเสียเปรียบ เพราะฉะนั้นมันมีวิธีการที่ไม่ใช้ความรุนแรงไหม มีวิธีการที่ สยบความรุนแรงหรือหรือไม่ก็คือ มีอำนาจเหนือกว่าความรุนแรงหรือทำให้ความรุนแรงมันเกิดขึ้น น้อยที่สุดจบเร็วที่สุดและที่สำคัญคือต้องเด็ดขาดที่สุด นี่เขามาเด็ดขาดที่สุดเนี่ยมันก็มาสู่ประเด็นที่สองเรื่องว่าประชาชนเนี่ย การลุกฮือของประชาชนจำนวนต้องมาก นะแล้วก็ต้องมีแรงกระเพื่อมใช่ไหมล่ะ ทีนี้ แรงกระเพื่อมที่มันเกิดขึ้นแล้วนำไปสู่การล้อมปราบหรือจนกระทั่งเป็นความสนใจของชาวโลกนะแล้วนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงนะ ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะไม่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนเพราะอะไรเพราะประชาชน โกรธ ลุกขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนเฉพาะหัวไม่ได้เป็นการเปลี่ยนระบอบไม่ได้เป็นการรื้อโครงสร้าง แล้วประชาชนทั่วไปก็ที่ลุกขึ้นมาก็เป็นเพราะไม่พอใจอัดอั้นตันใจเรื่องปากท้อง นะมันไม่ยั่งยืน ที่ไม่ยั่งยืนเพราะว่าประชาชนไม่ได้เตรียมการไม่ได้คิดการนะอาศัยว่ามารวมกันและส่งเสียงแล้วก็ไล่มันออกไปแล้วก็ อำนาจก็ยังอยู่ในมือของคนที่นะเคยชินกับการอยู่ในอำนาจ ทฤษฎีมดแดงล้มช้างเนี่ยมองว่า ถ้าประชาชนจะลุกขึ้นมาสู้เนี่ยประชาชนต้องสร้างเหตุและปัจจัยที่ทำให้เรามีพลังเหนือกว่า แต่ที่สำคัญเนี่ยเหนือกว่านี่คือกำหนดผลอะไรได้คุมสถานการณ์ได้ แล้วที่สำคัญคือต้องวางโครงสร้างการเปลี่ยนแปลงระยะยาว นะถาวร โดยที่พลังของประชาชนนั้น จะต้องอยู่เป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กอย่างแท้จริง แล้วในการต่อสู้เนี่ยถ้าเราไม่เอาความรุนแรงนำหน้าเราจะทำให้เกิดผลได้อย่างไรเนี่ย เราจะต้องสร้างผลสร้างความได้เปรียบเรียนรู้และปรับฐานจนกระทั่งประชาชนเนี่ยมีพลังอำนาจยิ่งใหญ่เป็นเสียงส่วนใหญ่ที่เป็นปึกแผ่นอย่างแท้จริง ในเชิงปริมาณต้องเป็นอย่างนี้ นะจำนวนเกินครึ่ง แล้วยังไม่พอต้องกินไปทุกหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัด นะนี่คือตรรกะที่ใครก็เถียงไม่ได้ ถ้าเรามีประชาชนที่เห็นพ้องต้องกันว่าประเทศต้องเปลี่ยนและต้องเปลี่ยนยังไงบ้างใครเป็นตัวปัญหานะเป็นอุปสรรคเป็นศัตรูนะ เมื่อทุกอย่างมันชัดเนี่ยประชาชนที่ตื่นรู้แล้ว ในเชิงปริมาณเต็มแผ่นดินจริงๆเนี่ยจะชนะในการเลือกตั้งจะชนะในการนะ รัฐประหารแต่ตัวร้ายที่สุดก็คือตอนรัฐประหารนี่แหละเครื่องมือเผด็จการตัวร้ายเนี่ยคือยึดอำนาจรวบ ล้มกระดานนะเขาเรียก เพราะประชาชนเนี่ยสร้างเนื้อสร้างตัวจนกระทั่งชนะการเลือกตั้งแล้วถ้าโดนล้มเนี่ย ประชาชนก็ต้องถือเอามาเป็นเหตุ นะครับ ถ้ายังไม่ล้มนะเผด็จการนักการเมืองอาจจะมีลักษณะ หลอกลวงนะไม่พาไปสู่จุดเปลี่ยนแปลง เราก็สามารถจะเลือกคนที่ดีกว่าได้เสมอใช่ไหมก็ไปเรื่อยๆ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันใช้เวลาประชาชนเองก็ต้องพร้อมต้องแน่น แน่นที่ว่าจำนวนแล้วยังไม่พอต้องเป็นเรื่องของคุณภาพซึ่งแปลว่าอุดมการณ์ต้องรวมกันเป็นทิศทางเดียวกัน นอกจากนั้นก็จะต้องมีการสอดประสานกันเป็นเนื้อเดียวกัน คือถ้ามีแล้วแต่ต่างคนต่างแย่งชิงกันเป็นใหญ่เนื้อต่างคนต่างสเปะสปะเต็มแผ่นดินมันก็ไม่เกิดพลัง จะทำยังไงให้เกิดพลัง ผมก็เสนอว่าต้องมีองค์การนำขึ้นมาเพื่อสารร้อยทุกอย่างเข้าเดียวกันด้วยกัน แล้วก็เป็นเหมือน conductor นะวงออเคสตราซิมโฟนีทั้งหลายนะใครจะเล่นตอนไหนแล้วก็สอดประสานกันเป็นเพลงเดียวกัน ถ้าทำอย่างนี้ นะ แล้วมันมีพลังมากๆเนี่ยถึงตอนที่จะรุกฆาต การต่อสู้ปฏิวัติประชาชนเนี่ยต้องนึกถึงวันรุกฆาต ถ้าคุณไม่มีกำหนดการรุกฆาต นะเขาเรียกตาดูดาวเท้าติดดินที่ผมพูดในทฤษฎีมดแดงล้มช้างเนี่ยทุกย่างก้าวเราต้องเข้มแข็งขึ้น เราต้องก้าวหน้าเราต้องวางปัจจัยเหตุปัจจัยของชัยชนะ ไม่ใช่นะเขาเรียก react เป็นปฏิกิริยานะ react ก็คือมีอะไรเกิดขึ้นก็โพร่งทีโพร่งทีเถียงกันไปจนคำพูดความคิดทับถมทับถมทับถมแล้วไม่เกิดอะไรขึ้น ไม่เป็นประโยชน์แล้วประชาชนที่สุดก็จะถูกเผด็จการเนี่ยโยนความขัดแย้งนะกลายเป็น ถูกเขาแบ่งแยกและปกครอง นี่กำลังเกิดขึ้นที่ประเทศไทยและเผด็จการมันก็ใช้วิธีการนี้ตลอด ประชาชนที่ตาสว่างแล้วแต่ไม่ไปถึงจุดของการจัดตั้งการปฏิบัติการแล้วไม่มีขบวนนำเข้ามาสารร้อยเนี่ยที่สุดแล้วมันจะกลับไปสู่การ ความรุนแรง ประชาชนก็จะเหลืออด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  นะครับแล้วที่สุดก็จะคิดวิธีการลัดๆก็ฆ่ามันให้ตายกำจัดมันไปเลยทำร้ายไปเลยบางคนเนี่ยเมื่อก่อนพูดกันถึงว่าต้องให้มันอยู่ไม่ได้ตัดน้ำตัดไฟ นี่เขาเรียกเป็นประเภทสิ้นคิด ทำให้เกิดนะ จราจลโกลาหลไม่ใช่วิถีทางของคนฉลาด การทำร้ายบ้านเมืองเรานะการท่องเที่ยวก็จะเสียอะไรก็จะเสีย เพราะถ้าเราต้องการชัยชนะเนี่ยสร้างเหตุปัจจัยชัยชนะ แล้วถ้ามันได้ปุ๊บเนี่ยเราก็ยังฐานฐานของประชาชนที่เราตั้งเอาไว้เนี่ยมันก็จะเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กปกป้องสิ่งใหม่ที่เรียกว่าประชาธิปไตยคือให้ประชาชนเป็นใหญ่นะ นะได้อย่างยั่งยืน แล้วมันกินต่อไปได้แล้วมีพัฒนาการเพิ่มขึ้น ขณะที่มันเป็นประชาธิปไตยแล้วเนี่ยประชาชนก็คาดหวังได้ว่าผลประโยชน์ปากท้องความเป็นอยู่วิถีชีวิต ความนะมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเนี่ยจะไม่ได้เป็นแค่วาทกรรม หรือนะประโยคสำหรับการหาเสียงแต่มันเป็นสิ่งที่จับต้องได้และประชาชนเองเป็นผู้มีส่วนร่วมและเป็นผู้กำหนดนักการเมืองก็จะไม่เป็นผู้รับใช้ทหารไม่กล้ายุ่งการเมืองอีก ถ้ามีกษัตริย์ก็คืออยู่ในกรอบที่ประชาชนกำหนดนะว่าถ้าจะอยู่ก็ต้องอยู่ในกรอบ นะหรือไม่ก็คือ ถ้าทำร้ายประชาชนก็คือต้องไม่มีเพราะประชาชนเป็นใหญ่ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยบุญรักษานะครับลองไปพิจารณาดูสวัสดีครับ